สวัสดีครับ วันนี้ก็พาพี่ๆมาชมสวนกาแฟนะครับ สวนกาแฟโรบัสต้าภาคใต้ เป็นพืชที่ทนแล้งนะครับ ทนแล้งทนร้อน ภาคใต้ไม่ไม่ต้องมีระบบน้ำก็เขาก็สามารถอยู่ได้นะครับ อยู่ได้ผลผลิตเขาก็โอเคถือว่าดี กาแฟเป็นพืชที่ดูแลง่าย ใส่ปุ๋ยปีละสองรอบครับ กาแฟเราจะปลูกอยู่ระยะห่างปลูกอยู่ที่สี่คูณสี่หรือสี่คูณสาม เป็นระยะที่เหมาะสมนะครับ กาแฟสามารถปลูกร่วมกันกับทุเรียนได้ เขาสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ แต่ว่าเราก็จะให้เขาอยู่ห่างๆกันหน่อยนึง เขาก็จะอยู่ร่วมกันได้ เราก็ได้ผลผลิตทั้งสองอย่าง ทั้งกาแฟทั้งทุเรียนนะครับ ใครที่มีพื้นที่น้อย สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับ ปลูกกาแฟ แล้วก็ปลูกทุเรียน ทุเรียนต้นนี้ก็อยู่สี่ปีก็เขาก็สามารถ สามารถมีดอกมีผลได้นะครับ แต่ว่าผลต้องรออีกนิดนึง เขายัง ยังไม่โต ผลทุเรียน แต่เขาสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ ปลูกสามารถปลูกร่วมกันได้ อันนี้เป็นทุเรียนปีแรกนะครับ ที่ไม่มีระบบน้ำเลยนะ พี่ๆ เขาสามารถอยู่ร่วมกันได้ ระหว่างต้นกาแฟผมจะปลูกที่สี่ระยะสี่คูณสี่แล้วก็แซมด้วยทุเรียน ครับเขาสามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับพี่ๆ ใครที่มีพื้นที่น้อย สี่ไร่ห้าไร่ และอยากปลูกแบบ อยากได้ทั้งกาแฟทั้งทุเรียนเขาสามารถอยู่ร่วมกันได้นะพี่ๆ นี่ครับ ผมก็เป็นคนที่มีพื้นที่น้อย แล้วก็ปลูกทุเรียนแซม เขาก็สามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ ปลูกได้นี่ต้นโต ทุเรียนผมก็สิบกว่าปีก็มีแล้ว เขาอยู่ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปชม ทุเรียนผมจะปลูกเป็นต้นตอนะครับ ต้นตอต้นทุเรียนบ้านน่ะ จะลงทุน จะลงทุนต่ำ เพราะว่าทุเรียนบ้านก็ต้นไม่กี่บาทครับ หลักสิบ เราก็ปลูกทุเรียนบ้านแซมๆไว้ ถ้าเขาโตเราก็เอายอดพันธุ์ดีมาติดตาในแปลงเลย นี่ปลูกไปปีที่แล้ว สามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ แล้วก็เราก็ได้ผลผลิตสองอย่างด้วย ได้กาแฟ แล้วก็ได้เก็บผลผลิตกับกาแฟ แล้วก็ทุเรียนด้วย พามาดูทุเรียนว่าเขาสามารถอยู่ร่วมกันได้จริงไหม นี่นะครับ เขาก็สามารถติดดอกออกผลได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็ได้ผลผลิตทุกปีนะ กาแฟกับทุเรียน สำหรับคนที่พื้นที่น้อยนะครับ แล้วก็เราอยู่แบบพอเพียงเนาะ เขาสามารถติดลูกติดผลได้นะครับ ทุเรียนต้นนี้ก็เป็นสิบปีแล้วไม่มีระบบน้ำนะครับ มันจะปลูกทำแบบไม่มีระบบน้ำเหมือนกัน พี่ๆคนไหนสนใจนะครับ คิดว่ามันจะปลูกได้หรือปลูกไม่ได้ก็ดูสวนผมเป็นตัวอย่างนะ เพราะว่าอ่าเคสนี้ก็สำหรับคนที่ทุนน้อยแล้วก็งบน้อย พื้นที่น้อย ว่าปลูกแบบไม่มีระบบน้ำมันจะรอดไหม มันจะได้กินไหม ตัวอย่างมีให้เห็นนะพี่ๆ เพราะว่าที่สวนนี้ก็ทำมาเป็นกาแฟแปลงนี้มันจะอยู่มันตกเป็นยี่สิบปีแล้วนะครับ ที่ปลูกเนี่ย แต่ว่าเขาสามารถตัดแต่งกิ่งได้ มันก็เลยทำให้ดูไม่ไม่ต้นใหญ่ เพราะว่าเขาจะตัดแต่ง พอมันมีแขนงมาแล้วก็เก็บแขนงแล้วก็เราก็ตัดไอ้กิ่งที่มันใหญ่ๆ กิ่งที่แก่เราก็ตัดทิ้ง กาแฟเป็นพืชที่ดูแลง่าย ไม่ได้ไม่ต้องดูแลอะไรเขาเลย แค่ตัดแต่งแหนง ตัดแต่งกิ่ง ปีละครั้ง อันไหนไม่สวย อันไหนแก่เราก็ตัดทิ้ง เราก็เก็บแขนงใหม่ที่เขาขึ้นมาใหม่ครับ อยู่ได้ครับพี่ๆ ใครที่สนใจพันธุ์กาแฟโรบัสต้าเราก็มีจำหน่ายด้วยนะ จากที่สวนเอง พันธุ์เม็ดใหญ่เม็ดดกแน่นอน การที่เม็ดใหญ่และเม็ดดกพี่ๆก็ต้องดูแลด้วยนะครับ ใส่ปุ๋ยอย่างน้อยๆ ถ้าหน้าฝนเราก็ใส่ปุ๋ย ดูแลเขานิดนึงเขาก็จะให้ผลผลิตเราปีละเยอะอยู่นะ แล้วก็กาแฟแพะกาแฟราคาดีมาสองปีแล้ว ปีนี้แตะสองร้อยเลยนะครับพี่ๆ กาแฟโลละสองร้อยนี่โหไม่เคยมีในประวัติศาสตร์นะครับ ผมว่าถ้ากาแฟโลละสองร้อยถ้าปลูกเที่ยวเทียบเทียบกับทุเรียนการดูแลสิบไร่ คิดว่าสูสีนะ กาแฟกับทุเรียนถ้าราคากาแฟอยู่สองร้อยแล้วปลูกทุเรียนสิบไร่ปลูกกาแฟสิบไร่ และการดูแลไม่ได้เหนื่อยเหมือนทุเรียนด้วย ฝากไว้ด้วยนะครับ